เกียวโต นี่เห็นอพาร์ตเมนต์เอไหมนะแปลว่างูค่ะ เขาบอกว่าให้ระวังงูโอ้ เฮ้ย Omiyage Japan ですวันนี้นะคะเอพามาเที่ยวที่ ป่าไผ่ที่เกียวโตนะคะ อันนี้ไม่ใช่ Arashiyama ใช่ไหมคะ ทุกคนอาจจะรู้ว่าถ้าเป็นเกียวโตป่าไผ่ก็คงหมายถึงที่ Arashiyama ใช่ไหมคะ แต่ว่าวันนี้เอพามาซื้อหน่อไม้ แถวแถวบ้านเอค่ะ ก็จะมี Bamboo Park เหมือนกัน นี่เอให้ดู นี่ ที่นี่นะคะเขาก็จะปลูกหน่อไม้แล้วก็จะเลี้ยงไว้แบบ ขายอะค่ะ แล้วก็จะราคาถูก กว่าในตลาดเอกับทากะก็เลย ทากะอยากกินเอก็เลยว่าเอจะมาแบบซื้อจาก คนขายโดยเฉพาะใช่ไหมคะ เหนื่อยที่พูดหอบๆนี่คือเดินมาเหนื่อยมากนะ ขึ้นเขามาโอเคเดี๋ยวเอจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆ แล้วก็เดี๋ยวเราจะซื้อหน่อไม้กลับไปทำอาหารที่บ้านกันค่ะ สวย โอเคค่ะ ตอนนี้เอมาถึง Bamboo Park แล้วนะคะ อันนี้เอเดินมาจากอพาร์ตเมนต์นะประมาณ 20 นาทีได้อะค่ะ ก็ เป็นแบบขึ้นเขาก็เหนื่อยนิดนึง แต่ว่าวันนี้ฝนตก ธรรมชาติดี เดี๋ยวเอจะพาไปดูนะคะว่าที่ป่าไผ่เป็นยังไงบ้างค่ะ โอ้ เต็มเลย บรรยากาศแบบธรรมชาติมาก ดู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 โอ้ แล้วเราหาหน่อไม้จากตรงนี้ไม่ได้หรอ <laughs> มีเปล่า โอ้ ธรรมชาติธรรมชาติ นี่ เดินมาจากตรงนี้ ก็ต้องขึ้นเขาไปอีก เพื่อทากะ เดินไป เดินไป เหนื่อย ฝนหยุดแล้ว โอ้ นี่ เกียวโตค่ะ ที่นี่เกียวโต นี่เห็นอพาร์ตเมนต์เอไหมนะ ตึกสีขาวๆแถวๆนั้นอะ แต่เอไปข้างนี้อีกนะ แต่ว่าอยู่โซนนี้ค่ะ อพาร์ตเมนต์เอนี่ติดภูเขาแบบนี้เลย นี่ เนี่ยคิดดูเอเดินมาจากอพาร์ตเมนต์อะ ขึ้นมาถึงตรงนี้อะ เหนื่อยนะ สดชื่นเลยฝนหยุดแล้ว เอเดินมาสักพักหนึ่งเอสังเกตนะคะ ทุกต้นไผ่มันจะมีชื่อให้ อย่างอันนี้เรียกว่า Bamboo อะไรคือมันจะมีชื่ออะค่ะ ทุกชนิดเลยอะแล้วก็มันก็จะแบบ บอกว่าไผ่อันนี้แบบชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แสดงว่าแต่ละชนิดมันไม่เหมือนกันเนาะแล้วมันก็แบบเป็นสวนหน่อไม้อะค่ะสวนไผ่ ดีมาก อันนี้ก็เป็นอีกชนิดหนึ่ง ต้นนี้แบบนี้ หรือว่า ชนิดนี้ก็จะบอก อะไรอะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนมาเรียนแบบว่า เรียนรู้เกี่ยวกับต้นไผ่อะไรอย่างนี้เลยนะ โอ้ เฮบิ เฮบิเฮบิแปลว่างูค่ะ เขาบอกว่าให้ระวังงูใช่ไหม ที่นี่มีงู โอ้ my god โอ้ ดูไปดูมาก็เหมือนชนบทบ้านเราเนาะ เดินมาเหนื่อยโคตรเหงื่อแตกหมดเลยหิวน้ำเดี๋ยวเอขอกด น้ำกินก่อนนะ เอว่าเอจะกินนี้น้ำชาธรรมดา อันนี้ โฮจิจะ140 เยน มี200ยอด1 2แล้วก็ กด แล้วก็ออกมา อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่นี่ นี่กดนี้ค่ะ น้ำชารสโฮจิจะเอชอบนะโฮจิจะชา เงินทอนด้วย ทอน60 เยน โอเค ไปต่อ อุ้ยเจอป้ายนี้ ห้าม ไม่อนุญาต คือจังหวัดเกียวโตไม่อนุญาตให้แบบเข้าไปนะอะไรเงี้ย หน่อไม้มันอยู่ในนี้แหละค่ะทุกคน โอ้ ไป เดินต่อไป นี่อยู่บนนี้ เฮ้ย เห็นอพาร์ตเมนต์แล้ว ให้ดูให้ดูให้ดู นี่อพาร์ตเมนต์เออยู่แถวนั้นแหละ ใกล้ๆตึกสูงอะ ตรงนี้อะอพาร์ตเมนต์ อากาศดีแล้วฝนหยุด <sighs> เกียวโต นี่มีทางลงไปด้วยเอคิดว่าแบบคนเลี้ยงเขาลงไปตรงนี้ ก็มีที่แบบนี้ โอ้ ถึงแล้วทุกคน นี่หลังคาสีฟ้านี้ เขียนว่าขาย Bamboo เดี๋ยวเอไปดูก่อนนะว่าหมดหรือยังคอนนิจิวะ โอ้ยทุกคนคือเอเดินมาอย่างไกลอ่ะประมาณชั่วโมงนึงแล้วก็เมื่อกี้คุยกับคุณลุงเจ้าของร้านค่ะ เขาบอกว่าหมดแล้วเขาบอกว่าเสาร์อาทิตย์ขายดีมากแล้วก็ถ้าจะมาเสาร์อาทิตย์ต้องมาก่อน9 โมงเช้าแล้วเอคิดว่าแบบ9 โมง9 โมงครึ่งคือมันหมดอ่ะคือมันสดสดจากเนี่ยค่ะจากป่าเลยก็เลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็เลยวันนี้เอฟาวนะเอไม่ได้หน่อไม้ไปแต่เอสัญญาว่าเดี๋ยวเสาร์หน้าค่ะเสาร์หน้าหรือว่าวันอาทิตย์หน้าเอจะลองเดินมาใหม่เดี๋ยวจะชวนทากะมาด้วยแล้วเดี๋ยวจะลองเดินมาใหม่นะ ก็เลยวันนี้เป็นเอพาเดินเที่ยวรอบๆที่เออาศัยนะคะป่าไผ่อันนี้แทนแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวไว้สัปดาห์หน้าเอจะพามา ดูอีกทีนึงแล้วเอก็จะทำกับข้าวให้ดูอีกนะคะ ถ้ายังไงชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดปุ่ม subscribe ให้ช่อง Omiyage Japan ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะ สำหรับวันนี้ต้องไปแล้วค่ะจ้าเน่บ๊ายบาย